เออถ้าไม่ชัวร์เนี่ยอย่างนั้นถูก ตัวหันผิด เอาทีละช่องก็ได้ เออถูก เน้นข้างนะ อย่าเร็วเร็วเริ่มใหม่หมดเลยนะ เอาชัวร์ๆนะป้าเอาชัวร์ๆ เออ ใจเย็นนะอย่าเริ่มใหม่นะนั่น เริ่มไหม
ขามันไม่เกี่ยว
เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ ขาเนี่ยหันมาทางนี้เลย เริ่ม เออวางเออไม่ชัวร์ก็วางนั่นแหละเออ เริ่ม เริ่มใหม่ เออ เดี๋ยวได้เริ่มใหม่ใครดูเดี๋ยวได้เริ่มใหม่อีกใครดูใจเย็นๆนะ หนูอย่าเหยียบให้มันโดนในช่องเริ่มใหม่ เริ่มใหม่เริ่มใหม่ เริ่ม เออค่อยๆไม่ต้องรีบเน้นกล้ามเนื้อตรงนี้เออ เห็นไหม ผิดแค่สตาร์ทมาก็โดนนะเริ่มใหม่ เริ่มใหม่ขามันโดนต้องอยู่ในช่อง เริ่ม เริ่มใหม่ หนูขาไอ้ที่ลงเนี่ยไอ้ขาตรงเนี้ยอย่าให้มันโดนไอ้สีเหลือง
อย่าให้มันออก
อะไรกับช่างให้มันอยู่ในช่อง
ที่ไหน
เออ เอาลงเริ่มใหม่ เออ เออไม่แค่นั้นแหละก็ถึงเส้นชัยแล้ว เออ เอาเริ่มใหม่เห็นไหมล่ะ เขาบอกอย่าประมาทไงหนูเข้าใจไหมอย่าประมาท เริ่มใหม่ เออ เออ สมาธิดี โดนเริ่มใหม่นะ ขาขวาระวังให้ดีเออ ทำไปเรื่อย ดูดีๆดูดีๆ อ้าวเริ่มใหม่ไป บอกแล้วว่าให้ดูดีๆใจเย็นๆเริ่มใหม่ ไม่เป็นไรขานั้นไม่เป็นไร เออไม่เป็นไรขานั้นไม่เป็นไรอย่าให้แต่ขานั้นมันโดน ขากระโดดอย่าให้มันโดนเออ เออก็แค่นั้นเองไม่ได้ยากเลย ทำต่อยังได้อยู่ เออ เออ อืม เออ ไม่เป็นไรได้อยู่ เริ่มใหม่ เนี่ยรอบที่หนึ่งยังไม่ได้เลยเนี่ย มาตั้งไกลแล้วอ่ะนี่5 รอบนะ ผมทำอีก5 ครั้งอ่ะ เริ่มใหม่ ขาน่ะ มาตรงๆอย่าเฉียงมาทำเร็วได้แต่ขาตรงๆ เออเริ่ม ถูกไม่เป็นไรขานั้นไม่เป็นไร ขานั้นไม่เป็นไรเริ่ม เยี่ยมถูก ใจเย็น เริ่มใหม่ ขาหนูมันมาอย่างไง เริ่มตรงนี้ไหมมาเริ่มใหม่เริ่มตรงนี้ เริ่มตรงนี้ตรงกลางพอดี เออ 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 อืม เอาหนึ่งรอบ เหนื่อยไหม เอาพักก่อน เอาเริ่ม เออ เออ ถูก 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 ถูกไป ต่อไปเปลี่ยนขาพอละต่อไปเปลี่ยนขา
สามแล้วใช่ไหม
สองสองแค่สองมันจะไม่ทันอย่างอื่นไปต่อไปเปลี่ยนขา สองครั้งเหมือนเดิมเปลี่ยนขา เปลี่ยนด้านนะเปลี่ยนด้านนะเปลี่ยนด้านแล้วนี่ เอาเริ่ม เอาไหมเอาไหมเอาไหมอย่าให้โดน เออทำไปทำไปป้าดู ทำไมขานี่มันไม่ค่อยถนัดนี่ ขาซ้ายต้องฝึกขาซ้ายเยอะเพราะหนูจะใช้บ่อยมาก เออ อืม เออ อืมขาซ้ายตรงๆอ่ะเบี้ยวเริ่มไหม ขาซ้ายหนูน่ะ ต้อง เอออย่างนั้นแหละถูก เออ ขาซ้ายตรงๆ เออ เออ อืม เออไปเริ่ม จุดเริ่มต้นมารอบที่หนึ่ง
รอบที่หนึ่งกี่ครั้ง
อีกครั้งเดียวจบละ
สองครั้งใช่ไหม
ใช่สองครั้งพอ ไปขาซ้ายลงดีๆขาซ้ายลงดีๆ เริ่มใหม่เลยลูกเหยียบละ ดีๆนะขาน่ะเอออย่างนั้นน่ะถูกเออ เออ เออ เยี่ยม อืม อ้าวพัก ต่อไป part 2 แล้ว เริ่มใหม่แล้วมั้ยเนี่ยขาน่ะต้อง นั่นแหละ ใจเย็นนะใจเย็นนะ ขาอย่ามาทางนั้นขาซ้ายอ่ะ โอเคพัก
ห้ามเพลว ห้ามเพลว